เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับผมหลังจากที่ อี พี ก่อนนู้นนะครับผมก็ได้ทำการนะครับสอนเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับว่าทำกิจกรรมนะครับสุ่มเนี่ยสุ่มพวกเนี่ยนะครับสุ่มยังไงสุ่มแต่ละอันนะครับทั้งกาชาปองนะครับทั้งอัญเชิญทั้งอะไรพวกนี้เนี่ยสุ่มยังไงให้คุ้มมากที่สุดและสุ่มยังไงให้ได้ของฟรีมากที่สุดนะครับทั้งเนี่ยครับหยกโทเค็นวิญญาณเนี่ยอันเนี้ยฟรีแล้วก็สุ่มกาชาปองนะครับเหรียญอันนี้เนี่ยก็ฟรีอีกนะครับแล้วก็จะมีพวกฟรีเศษแดงแก่นแท้ปลุกตื่นอะไรต่างๆนะครับทำยังไงเนี่ยให้ได้พวกนี้เนี่ยกลับมาฟรีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนรวมทีเดียวหมดเลยและการรวมถึงพวกกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับศูนย์กิจกรรมนะครับที่ว่าเนี่ยกิจกรรมสุดมันต่างๆนะครับทำยังไงให้คุ้มทำยังไงให้เก็บกิจกรรมให้ได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ผมจะมารวบรวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับและขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและใครอยากรู้อะไรส่งคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบให้หมดทุกคอมเมนต์นะครับตั้งแต่เปิดช่องมา สี่ห้า ปีนี่ผมก็ตอบหมดทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับนอกจากว่าคอมเมนต์ไหนผมจะไม่เห็นจริงๆนะฮะอ่ะมาเริ่มที่กิจกรรมสุดมันก่อนเลยนะครับเทคนิคการลงกิจกรรมพวกนี้เนี่ยยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับอย่างกิจกรรมเซเลเทฝึกฝนที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับเห็นไหมผมเก็บหมดทุกอันเลยนะครับแรกๆเนี่ยบางทีก็เก็บไม่หมดนะครับผมจะสอนเทคนิคอย่างนี้ละกันว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงจะสามารถเก็บได้หมดก่อนอื่นนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยเรายังไม่ต้องลง quest ลงอะไรเลยนะครับเราเข้ามาดูที่กิจกรรมสุดมันก่อนเลยอย่างผมเนี่ยเข้ามาดูก่อนปุ๊บอ่าวันนี้มีกิจกรรมเซเลเทนะครับเราก็ดูว่ากิจกรรมเซเลเทเนี่ยให้ทำอะไรได้บ้างก็จะมีให้รับสมบัติม่วงนะครับสองชิ้นห้าชิ้นสิบชิ้นนะครับแล้วก็แช่ออนเซ็นหนึ่ง หนึ่งกับสามครั้งนะครับแล้วก็ซื้อสินค้านะครับในเซเลเทหนึ่งครั้งแล้วก็เปิดหีบนะครับผ่านด่านหนึ่งครั้งอ่ะอันนี้เนี่ยผมก็พอเข้าไปในเซเลเทปุ๊บผมก็รับสมบัติม่วงนะครับให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับสิบอันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีออนเซ็นเนี่ยก็แช่ออนเซ็นไว้สักหนึ่งครั้งถึงสามครั้งนะครับประมาณนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วแล้วก็ซื้อสินค้าในเซเลเทอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็เท่ากับว่าเราก็เคลียร์หมดแล้วไม่มีอะไรนะครับเปิดหีบอะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องเปิดอยู่แล้วแหละก็เท่ากับว่าเราก็เคลียร์ด่านเซเลเทง่ายๆเลยนะครับแถมได้เงินมาใช้ฟรีๆได้ของได้เหรียญได้อะไรมาใช้แบบฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็อีกเทคนิคการดูนะครับกิจกรรมสุดมันเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังตรงเนี้ยฮะอย่างบางทีเนี่ยมันจะมีพวกกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ให้ลงนู่นให้ลงนี่นะครับหรือลงข้าวปั้นอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าซื้อของซื้ออะไรนะพยายามดูวันนะครับถ้ามันเหลือไม่กี่ชั่วโมงนะครับอย่างสมมุติเซเลเทเนี่ยมันเหลือไม่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วแบบเรายังเหลือกิจกรรมอีกเยอะเลยทำยังไงก็ไม่น่าผ่านนะครับดูแล้วเนี่ยไม่น่าได้ไม่น่าเก็บหมดนะครับให้ทิ้งกิจกรรมนั้นไปเลยนะครับถ้าเหลือไม่ถึงสิบชั่วโมงนะให้ทิ้งไปเลยนะครับแล้วไปเก็บรอวัตถุดิบเก็บรอนู่นรอนี่ไว้นะครับรอกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามานะครับมันจะวนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะอ่ะอันนี้กิจกรรมแรกแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมจำกัดเวลาพวกนี้เนี่ยมันจะมีพวกสุ่มกาชา สุ่มหยกวิญญาณต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยผมสอนไปในคลิปที่แล้วคร่าวๆแล้วนะแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดแบบเจาะลึกเลยนะครับมันจะมีสองแบบนะสำหรับการสุ่มกาชาแบบที่หนึ่งเนี่ยคือมันจะ reset ทุกวันนะครับอย่างสมมุติเนี่ยมันจะให้เราสุ่มกาชานะครับสองครั้งสามครั้งยันไปถึงสามสิบครั้งนะครับสามสิบครั้งแล้วพอพรุ่งนี้เนี่ยปุ๊บมัน reset วันใหม่นะครับสมมุติเราทำกิจกรรมสองครั้งไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ reset นะครับมันก็จะให้เราเริ่มสุ่มกาชาสองครั้งใหม่นะครับแล้วก็จะสามารถรับพวกรางวัลพวกนี้เนี่ยได้อีกหนึ่งรอบนะครับเท่ากับว่าสมมติเรามีอยู่หกสิบลูกนะครับในการสุ่มกาชาเนี่ยถ้าเราสุ่มวันเดียวเลยหกสิบเนี่ยเราก็จะได้ตันอยู่ที่แค่สามสิบทีนะครับนี่เห็นไหมแล้วพอมาพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบ่งเป็นสองรอบนะครับเรามีอยู่หกสิบครั้งใช่ไหมเราแบ่งเป็นสองรอบสุ่มแค่วันละสามสิบครั้งเนี่ยวันนี้สุ่มตันจนถึงเขาครบสามสิบครั้งปุ๊บเราก็เก็บไว้อีกสามสิบครั้งนะครับเรามารอสุ่มพรุ่งนี้อีกหนึ่งทีนะครับก็เท่ากับว่าเราก็จะได้ของพวกนี้เนี่ยซ้ำด้วยนะครับเห็นไหมอย่างสมมุติเศษแดงได้สองนะครับเราก็จะกลายเป็นสี่นะครับประมาณนี้นะก็จะได้คุ้มมากกว่านะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันอันนี้เนี่ยจะไม่ reset นะครับไม่ว่าเราจะสุ่มเท่าไหร่นะเราไม่จำเป็นต้องสุ่มวันเดียวหกสิบทีรวดนะครับเพราะว่ามันไม่ reset นะครับเราค่อยๆสุ่มไปก็ได้เนี่ยไปเน้นที่กิจกรรมตรงนี้ดีกว่านะอันนี้เนี่ยมันค่อยๆสุ่มมานะครับเดี๋ยวมันก็ครบเองแล้วเดี๋ยวพอห้าสิบครั้งก็ได้เศษพวกนี้หกสิบครั้งก็ได้เศษพวกนี้เองนะครับมันจะได้แค่ครั้งละหนึ่งรอบเท่านั้นจะไม่ reset ไม่มีได้เพิ่มนะครับอันนี้ไม่ต้องไปรีบมันนะครับผมถึงบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราสุ่มได้หกสิบครั้งให้แบ่งเป็นสองรอบหรือว่าสมมุติถ้าเรามีสุ่มได้แค่สี่สิบครั้งนะครับเราก็ดูเนี่ยในภายในสี่สิบครั้งเนี่ยเราจะได้อะไรดีๆบ้างนะก็อย่างสมมุติมันก็จะมีอยู่แค่ยี่สิบนะครับยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบถ้าเป็นผมนะผมจะสุ่มแค่วันละยี่สิบทีเอาจะได้เศษแดงสองรอบนะครับเพราะว่าสมมุติเราสุ่มสามสิบครั้งเราได้หมดนี่ใช่ไหมแล้วอีกวันนึงเนี่ยเราจะเหลือสุ่มได้แค่อีกสิบครั้งมันก็จะตันอยู่แค่นี้นะครับ สู้เราสุ่มยี่สิบครั้งเนี่ยเราได้ทั้งแก่นแท้ปลุกตื่นนะครับเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็เศษแดงเพิ่มอีกสองอันนี้เนี่ยจะคุ้มกว่านะครับนี่ก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะไอ้พวกหยกวิญญาณพวกอะไรพวกนั้นก็เหมือนกันเลยนะครับสามารถเอามาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกิจกรรมสุดมันเลยพยายามดูวันนะครับถ้าวันเนี่ยเหลือชั่วโมงแค่ สามสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วคิดว่าสุ่มไม่ทันแล้วให้ปล่อยเลยนะครับเก็บพวกกาชาปองเก็บพวกเหรียญลูกแก้วสุ่มเอาไว้เลยนะครับรอกิจกรรมหน้าเลยนะครับแล้วก็เวลาที่ไม่มีกิจกรรมพวกนี้เนี่ยให้ดองเก็บเอาไว้เหมือนของผมนะเนี่ยผมก็สุ่มไปแล้วผมสุ่มไปแล้วเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับเนี่ยจริงๆผมจะเก็บได้อยู่สักประมาณสัปดาห์ละ สามสิบถึงสี่สิบ ลูกนะครับมันก็จะวนกิจกรรมมาเรื่อยๆอยู่แล้วทุกๆสัปดาห์นะครับอยู่ที่ว่ากิจกรรมบางบางช่วงเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับก็จะเป็นพวกหยกวิญญาณบางช่วงก็จะเป็นกาชาปองนะครับเราก็ลุ้นไปด้วยนะครับมันก็จะคุ้มกว่านะครับแล้วส่วนอันนี้เนี่ยวิธีหาเศษแดงยังไงให้คุ้มนะครับปกติแล้วเนี่ยพวกหยกอัญเชิญหรือกาชาปองเนี่ยมันจะมีให้สุ่มฟรีอยู่แล้วใช่ไหมครับวันละหนึ่งครั้งแล้วก็ ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราเข้ามาดูที่ตรงนี้ครับสะสมรางวัลปุ๊บเห็นไหมมันจะมีพวกเศษแดงนะครับที่ได้จากตามกล่องต่างๆนะครับแล้วก็มีลุ้นด้วยนะครับว่าสุ่มอีกกี่ทีกี่ทีนะครับจะได้พวกตัวพิเศษนะครับที่มันการันตีให้นะเราก็ดูเวลาตรงนี้นะครับเหลือหนึ่งร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับหารมาแล้วก็ตกอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับเราจะมีเวลา หกถึงเจ็ด วันแต่ว่าเศษแดงอันนี้เนี่ยมันต้องสุ่มสิบครั้งนะครับมันถึงจะได้สองเศษนะแต่ว่าเจ็ดวันเนี่ยเราจะสามารถสุ่มฟรีได้แค่เจ็ดครั้งโดยที่ไม่ต้องเสียเพชรไม่ต้องเสียหยกสุ่มนะครับมันก็ยังไม่ถึงสิบครั้งอยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามวันแรกนะครับพยายามนะครับสุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะแล้วก็ซื้อเนี่ยครับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับเนี่ยซื้อไปเลยนะผมสุ่มให้ดูเลยปุ๊บเนี่ยครับกดซื้อไปเลยมันค่อนข้างคุ้มนะครับคุ้มเลยแหละปุ๊บนี่ได้จินตามาด้วยนะครับซื้อสามวันแรกพอนะครับแล้ววันที่เหลือเนี่ยเน้นสุ่มฟรีอย่างเดียวไปเลยพอครบเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะได้สิบครั้งพอดีนะครับนี่เราก็จะได้เศษแดงเพิ่มอีกสองเศษเนี่ยครับเราจะได้สองอันเลยนะครับมันจะแยกกันนะหยกอัญเชิญ สองจุดศูนย์ เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มอีกสองเศษเท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณสี่เศษฟรีๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียหยกลูกแก้วอาจจะเสียเพชรนิดๆหน่อยๆอ่ะหรือบางทีเราสุ่มไปเนี่ยมันจะได้เพชรคืนมาด้วยนะครับและแถมนะครับเรายังได้ลุ้นด้วยนะอัญเชิญในครั้งนี้ต้องได้รับตัวละครสมบูรณ์แน่นอนเนี่ยครับอย่างนั้นเนี่ยนะผมลองสุ่มเลยปุ๊บเนี่ยมันจะดีตรงเนี้ยครับเราสามารถลุ้นตัวละครได้ด้วยนะเห็นไหมผมได้มายูริเศษมานะครับเพราะว่าผมแทนที่รางวัลตรงนี้นะครับปกติมันจะได้พวกตัว เอส อาร์ หรืออะไรพวกนี้นะครับที่ลุ้นผมก็เลือกเป็นมายูริละกันเพราะว่าผมจะเอาไปอัพดาวตัวละครนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆของผมนะว่าสุ่มยังไงให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดให้ได้เศษแดงฟรีให้ได้ตั๋วสุ่มฟรีนะครับต่างๆนานานิดๆหน่อยๆนี่ก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับสำหรับพวกสายฟรีหรือคนงบน้อยนะมันถึงจะสู้คนอื่นเขาได้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะมองข้ามเล็กๆน้อยๆไปนะมันทำให้บางทีเนี่ยถ้าเอามารวมๆกันระยะยาวนะครับอย่างที่ได้ฟรีมาเนี่ยสัปดาห์ละสี่ถึงหกเศษถึงแปดเศษเนี่ยเดือนหนึ่งหูเกือบร้อยเศษแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งมองข้ามกันนะครับหรือตั๋วฟรีเนี่ยเดือนหนึ่งก็ สี่สิบห้าสิบ อันแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ